สุดสัปดาห์ที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ มกราคม ถึงแม้มีหนังใหม่เข้าฉายถึง สอง เรื่อง แต่ตำแหน่งแชมป์ยังคงเป็นของ Monster Hunter ที่สามารถครองอันดับที่ หนึ่งถึงสี่ สัปดาห์ติดต่อกัน โดยทำรายได้สุดสัปดาห์นี้เพิ่มไปอีก หนึ่งจุดสอง ล้านบาท และเป็นหนังเพียง สอง เรื่องที่ทำเงินเกินหลักล้านบาทในสุดสัปดาห์นี้ไปได้ ยอดรวมทั่วประเทศตอนนี้อยู่ที่ สามสิบหกจุดหก ล้านบาท และถึงแม้ว่ารายได้อาจจะดูน้อย แต่หากเทียบกับหนังที่สร้างจากเกมเหมือนกัน และโดนผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เหมือนกัน อย่าง Sonic the Hedgehog Monster Hunter ถือว่าอยู่ในระดับที่น่าพอใจครับ ส่วนรายได้ในตลาดโลก Monster Hunter ทำเงินในตลาดโลกไปแล้ว สิบแปดจุดสอง ล้านดอลลาร์ โดยรายได้ส่วนใหญ่มาจากสหรัฐ สิบจุดสอง ล้านดอลลาร์ จากไต้หวัน สองจุดหก ล้านดอลลาร์ และมาจากออสเตรเลีย สองจุดสอง ล้านดอลลาร์ครับ อันดับที่สอง Songbird โควิด ยี่สิบสาม ไวรัสล้างโลก ทำเงินเปิดตัวทั่วประเทศไปที่ หนึ่ง ล้านบาท จากการเข้าฉาย สี่ วันแรก ซึ่งจะใกล้เคียงกับหนังปี สองพันยี่สิบเอ็ด อีกเรื่อง อย่าง ยอดนักสืบจิ๋วโคนัน ทัศนศึกษามรณะ ที่เคยทำเงินเปิดตัวไปประมาณ หนึ่ง ล้านบาทเช่นกัน ส่วนรายได้ที่ตลาดโลก Songbird เพิ่งทำรายได้ไป สามหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์เท่านั้น เนื่องจากหนังเรื่องนี้ส่วนใหญ่แล้วจะปล่อยทางสตรีมมิ่งต่างๆ ในหลายๆประเทศนั่นเองครับ
We only have a short time on this planet.
อันดับที่สาม โซ อัศจรรย์วิญญาณอลเวง ทำรายได้สุดสัปดาห์นี้เพิ่มไปอีก ห้าแสน บาท ยอดรวมทั่วประเทศตอนนี้อยู่ที่ สิบหก ล้านบาท ซึ่งแซงหน้าหนังค่ายเดียวกัน อย่างสองเรื่องก่อนหน้านี้ ที่ต่างก็ทำเงินไปประมาณ สิบ ล้านบาทกันทั้งสิ้นครับในขณะที่รายได้ที่ตลาดโลก โซทำเงินในตลาดโลกไปแล้ว เจ็ดสิบเอ็ดจุดสอง ล้านดอลลาร์ โดยรายได้ส่วนใหญ่ก็มาจากประเทศจีน สี่สิบแปดจุดสอง ล้านดอลลาร์ ไต้หวัน ห้าจุดหนึ่ง ล้านดอลลาร์ และเกาหลีใต้ สามจุดสี่ ล้านดอลลาร์ครับ อันดับที่สี่ Wonder Woman หนึ่งเก้าแปดสี่ ทำรายได้สัปดาห์นี้เพิ่มไปอีก สี่แสน บาท ยอดรวมทั่วประเทศตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่จุดสอง ล้านบาท ซึ่งแซงหน้าหนังค่ายเดียวกันที่เพิ่งเข้าฉายไปก่อนหน้านี้ อย่าง Birds of Prey ที่ทำรายได้ทั่วประเทศไปประมาณ ห้าสิบ ล้านบาทครับในขณะที่รายได้ในตลาดโลก Wonder Woman หนึ่งเก้าแปดสี่ ทำเงินทั่วโลกไปแล้ว หนึ่งร้อยสี่สิบแปดจุดสี่ ล้านดอลลาร์ โดยรายได้ส่วนใหญ่มาจากสหรัฐ สามสิบเจ็ดจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์ จากประเทศจีน ยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์ และจากออสเตรเลีย สิบเจ็ดจุดห้า ล้านดอลลาร์ครับ
Good is born from lies.
いや、よもやだ。柱として不甲斐なし。
อันดับที่ห้า ดาบพิฆาตอสูรเดอะมูฟวี่ ศึกรถไฟสู่นิรันดร์ สัปดาห์นี้เก็บเงินเพิ่มไปอีก สามแสน บาท ยอดรวมทั่วประเทศตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อย ยี่สิบสี่จุดห้า ล้านบาท ยังคงเป็นหนังปี สองพันยี่สิบ ทำเงินสูงสุดเป็นอันดับที่สองของปีครับ โดยอันดับที่หนึ่งของปีนี้ตกเป็นของอีเรียมซิ่งที่สามารถทำรายได้ทั่วประเทศทะลุหลัก สองร้อย ล้านบาทเลยทีเดียว ในขณะที่รายได้ในตลาดโลกของดาบพิฆาตอสูรเดอะมูฟวี่ตอนนี้ทำเงินในตลาดโลกไปแล้ว สามร้อยแปดสิบสี่จุดห้า ล้านดอลลาร์ โดยรายได้ส่วนใหญ่มาจากประเทศญี่ปุ่น สามร้อยห้าสิบสอง ล้านดอลลาร์ จากไต้หวัน ยี่สิบเอ็ดจุดแปด ล้านดอลลาร์ และจากประเทศไทย สี่จุดหนึ่ง ล้านดอลลาร์ครับ ก็มีเท่านี้แหละครับ หากดูแล้วชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ของช่อง และข้อมูลในคลิปนี้ อ้างอิงจาก Box Office Mojo Thailand Box Office Twitter และชมรมวิจารณ์บันเทิง และเนื่องจากข้อมูลเอามาจากหลายที่ ตัวเลขอาจมีการคลาดเคลื่อนไปบ้าง หากผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณและสวัสดีครับ